สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Teaching with Appiness กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาชวนคุณครูทุกท่านทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันที่เอาไว้ค้นหาความรู้ง่ายๆบน Mac กันครับ มีหลายๆ ครั้งนะครับที่เวลาเราเตรียมการสอนแล้วเราอาจจะต้องหาคำนิยาม หรือว่าความหมายของสิ่งต่างๆ ที่จะนำมาแนบในบทเรียนของเราไม่เจอ หรือว่าอาจจะต้องไปค้นหาบนเว็บไซต์ต่างๆ หลายครั้งนะครับ จนบางครั้งมันเพิ่มเวลาการทำงานของเราไปเสียอย่างนั้น วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำให้คุณครูรู้จักกับแอปพลิเคชันติดเครื่อง Mac ของเราตัวหนึ่งที่เอาไว้ค้นหาคำต่างๆ ได้ง่ายๆนะครับด้วยแอปพลิเคชัน Dictionary หรือว่าพจนานุกรมกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน Dictionary นะครับหรือว่าพจนานุกรมขึ้นมา โดยเราอาจใช้ Spotlight นะครับในการเปิดแอปขึ้นมาเพื่อให้มันง่ายต่อการค้นหามากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Spotlight เปิดใช้งานยังไงนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของเราที่ขึ้นอยู่ในลิงก์ตอนนี้ได้เลยครับ ในคลิปนั้นจะเป็นเทคนิคการใช้งาน Mac เบื้องต้นนะครับที่เหมาะสมกับคุณครูมากๆครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน Dictionary ขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ คือเราสามารถค้นหาไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์คำนิยามของสิ่งต่างๆ ได้นะครับ ผ่านช่องค้นหาตรงนี้เลย เช่นสมมุติว่าเรากำลังเตรียมบทเรียนนะครับ เรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชอยู่ เราก็ทำการค้นหาข้อความได้เลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ถ้าเราพิมพ์ค้นหาข้อความแล้วไม่เจอสิ่งที่เราต้องการ ลองตรวจสอบดูว่าช่องการแสดงผลของเรานะครับ เลือกเป็นทั้งหมดหรือว่า all หรือยังครับ จะเห็นว่านะครับในหน้าของแอปพลิเคชันจะแสดงผลไม่ว่าจะเป็นคำนิยามนะครับ หรือว่าความหมายของสิ่งต่างๆ ทั้งจากพจนานุกรมนะครับ แล้วก็จากเว็บไซต์ Wikipedia เลยครับ โดยใน Wikipedia นะครับ เราสามารถเลือกหาความหมายของคำต่างๆ ในภาษาที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราตั้งค่า Mac ของเราเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อความค้นหาของเราก็จะเป็นภาษาไทยในตอนแรก และถ้าเราต้องการจะสลับภาษานะครับ ให้เรามากดที่ไอคอนตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปลี่ยนภาษาไปในภาษาที่เราต้องการนะครับ หรือเราอาจจะใช้ Dictionary นะครับ เพื่อค้นหาคำศัพท์ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ โดยพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาของเรา เช่นเราอยากรู้ว่านิยายนะครับ ภาษาอังกฤษนี้เรียกว่ายังไง ก็พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาได้เลยครับ ก็จะเห็นคำศัพท์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ภาษาอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจากภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของแอปพลิเคชัน Dictionary โดยเลือกตรงส่วนของการตั้งค่าหรือว่า Preferences ครับ เราจะเห็นตัวเลือกต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเยอรมันนะครับ หรือว่า Dictionary ประเภทอื่นๆ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการของเราได้เลยครับ เราอาจจะใช้สิ่งที่เราค้นหาจาก Dictionary นี้นะครับ เพื่อทำการเตรียมการสอนของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเนื้อหาหรือว่าสิ่งอื่นๆ ตามที่เราต้องการได้เลยครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากศึกษาเพิ่มเติม อย่าลืมเข้าไปหาข้อมูลได้ที่แหล่งการเรียนรู้ระดับมืออาชีพ เพื่อพัฒนาการสอนที่ใช้งานได้ฟรี กับ Apple Teacher Learning Center ที่ขึ้นอยู่บน คิว อาร์ Code ตอนนี้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Teaching with Appiness และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราในทุกๆสัปดาห์กันนะครับ ขอบคุณครับ